สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ที่บอกว่าจะให้มาดูไก่ดำลูกไก่ดำลูกไก่ไข่ ลูกไก่บ้านแล้วก็ไก่เบตงครับผม นี่นะครับผม เช้าๆเราจะปล่อยออกมา ให้มากินหญ้านะครับ แดดดีมากเลยครับวันนี้ อันนี้ลูกผสมไก่ป่านะครับนู่นวิ่งไปแล้วนู่นนี่นะครับก็จะมีความสุขมากๆเวลาได้ปล่อยออกมากินหญ้ามาอาบแดดนะครับ นี่ไก่ป่าออกมาเลยครับ ไหนไปไหนแล้วครับอ๋อนี่ลูกผสมนะครับไก่ป่านะครับ นู่นดูครับอาบแดดแล้วครับตอนนี้อาบแดดแล้วครับ กินไปด้วยอาบแดดไปด้วยครับผม เฮ้ยกมา บุอยู่ใต้บ่อเราแต่ครับ นี่นะครับ ไก่ไข่หนึ่งตัวแล้วก็ไก่ดำหนึ่งตัว นี่นะครับ นี่จะเป็นไก่ไข่นะครับแล้วก็นี่ไก่ดำตัวสีขาวไก่ดำนะครับ จะเป็นลูกไก่ไฮบริดนะครับผมนู่นดูเขา อาบแดดนะครับตอนเช้าเช้า จะนอนอาบแดดเลย นี่นะครับ นี่เรามาดูไก่เบตงเราบ้างครับผม นี่นะครับ ไก่เบตงของเราสองตัวผู้หมดเลย มา ตัวผู้หมดเลยนะครับ สองตัว อันนี้จะเป็นไก่แจ้นะครับผม อันนี้ลูกไก่ราวประมาณ 1 เดือนได้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ 1 เดือนครับ ขออภัยครับผม 1 เดือนครึ่งได้ประมาณ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาดูใหม่ว่า มาติดตามดูว่าจะเป็นไก่อะไรครับผม อันนี้ครับลูกไก่ชนครับผม สองตัว นี่นะครับผม โอเคครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ